ถ้าประเทศไทยอยากจัดเก็บภาษีค่าธรรมเนียมรถติดแบบลอนดอนหรือว่าสิงคโปร์ระบบขนส่งสาธารณะในบ้านเราเนี่ยมันดีเพียงพอและมันพร้อมเท่าบ้านเขาแล้วหรือยังมาถอดความสำเร็จของลอนดอนสิงคโปร์แล้วก็สต็อคโฮล์มไปพร้อมกันว่าพวกเขาทำยังไงและผลลัพธ์ดีแค่ไหนระบบขนส่งเขาแตกต่างจากบ้านเรายังไงค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก
ต้องถามคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าคิดเห็นยังไงกับนโยบายที่เหมือนรัฐบาลได้โยนหินถามทางมาก่อนที่บอกว่าจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดนะฮะในบริเวณกรุงเทพชั้นในพื้นที่ที่การจราจรหนาแน่นมากๆแล้วก็มีตัวเลือกอย่างรถไฟฟ้าให้เราได้เลือกขึ้นอย่างเช่นถนนสุขุมวิทสีลมหรือว่ารัชดา สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อคันแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆห้าปีเริ่มต้นประมาณช่วงปีหน้าตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาเลยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหารถติดแล้วก็นำเงินส่วนนี้มาเข้ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่ส่วนหนึ่งไปซื้อสัมปทานรถไฟฟ้าคืนกลับมาจากเอกชนแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องใหม่แต่แค่ออกมาโยนหินถามทางก็เกิดกระแสค้านมากมายเพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังคงส่งเสียงร้องว่าระบบขนส่งไทยมันยังไม่ได้สะดวกสบายเชื่อมต่อทุกการเดินทางได้ขนาดนั้นจะเป็นการเพิ่มภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนหรือเปล่าหลายประเทศทั่วโลกก็ทำแล้วไม่ว่าจะเป็นลอนดอนสิงคโปร์หรือว่าสต็อกโฮล์มนะคะเมืองหลวงของสวีเดนซึ่งผลการศึกษาพบว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องของรถติดได้จริงๆแต่คำถามสำคัญคือขนส่งพวกเขาทางเท้าพวกเขามันดีกว่าเรายังไงไปดูพร้อมกันค่ะอย่างลอนดอนอ่านี่คือเริ่มทำก่อนใครเพื่อนเลยนะคะจริงๆเขามีการจัดเก็บภาษีค่าธรรมเนียมรถติดเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสาม นะคะโดยจัดเก็บต่อคันคือ สิบห้า ปอนด์ต่อ หนึ่ง คันนะคะเวลาจะวิ่งเข้าไปในเขตจราจรคับคั่งหรือว่าประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวผลลัพธ์ก็คือว่าจำนวนรถที่เข้ามาในเมืองสามารถลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และจูงใจคนนะฮะให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะของบ้านเขาหรือทูฟหรือว่ารถบัสต่างๆที่ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยได้เพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะมีรายได้เพิ่ม สามร้อย กว่าล้านดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียวค่ะคล้ายๆกับสิงคโปร์นะฮะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของเราก็จัดเก็บประมาณ หนึ่งถึงหก ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อวันหรือคิดเป็นประมาณ สิบสองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งจัดเก็บวันจันทร์ถึงวันเสาร์ยกเว้นวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนค่าธรรมเนียมให้แพงขึ้นในกรณีที่เป็นช่วง peak time ผลลัพธ์คือเขาสามารถแก้ไขปัญหารถติดได้สูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงยังช่วยลดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอีกหนึ่งเมืองที่อยากขอยกตัวอย่างคือสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนค่ะที่นี่คืออาการจัดเก็บคล้ายๆที่อื่นแหละแต่โอชอบตรงวิธีการคือก่อนเขาทำเนี่ยค่ะเขามีการทำประชามติเพื่อสอบถามพี่น้องประชาชนเลยดีกว่าว่าอ้าวเห็นดีเห็นงามไหมมีความเห็นอย่างไรนะคะก่อนจะมีการจัดเก็บจริงๆซึ่งเขาก็เริ่มมีการเก็บค่าผ่านทางรถที่จะผ่าเข้าไปใจกลางเมืองหลวงเขาตั้งแต่ปี สองพันหก ในราคา สี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อครั้งแค่ระยะเวลาไม่นานค่ะเขาสามารถที่จะลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนได้นะคะสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อย่างที่โอบอกไปนะคะว่าแต่ละประเทศที่เขาทำได้เนี่ยคือก็ต้องบอกว่าขนส่งสาธารณะของบ้านเขามันเชื่อมต่อกันอย่างเป็นระบบถนนหนทางทางเท้ามันเอื้ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ยอยากจะเดินสัญจรริมทางค่ะอย่างลอนดอนเราก็รู้กันนะว่าทูบหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินของเขาเนี่ยมันเชื่อมต่อทั่วเมืองลอนดอนไปหมดเลย สิบเอ็ด สาย สอง ร้อยเจ็ดสิบสอง สถานียังไม่นับในเรื่องของรถบัสประจำทางที่มีวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางเท้าที่มีขนาดที่กว้างไม่มีสิ่งกีดขวางสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะมันก็ช่วยส่งเสริมให้ประชาชนเขาก็อยากจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากกว่าขับรถยนต์ส่วนตัวเข้าเมืองนั่นเองสอดคล้องกันกับที่สิงคโปร์ที่ทุกๆทางขึ้นลงของขนส่งสาธารณะเอื้ออำนวยความสะดวกกับประชาชนทุกคนจริงๆมีทางลาดนะคะให้กับผู้พิการมีลิฟต์นะคะทุกสถานีเพียบพร้อมเลยทีเดียวตัดกลับมาดูที่ประเทศไทยโอ้ไม่ต้องพูดเยอะนะคะนี่คือคอมเมนต์ส่วนหนึ่งจากช่องเจ้าโออยากเล่านะคะโอได้ทำคลิปซาวเสียงเนี่ยแหละว่าพี่น้องประชาชนคิดเห็นยังไงถ้ารัฐบาลจะจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดแบบนี้ปรากฏว่าคอมเมนต์แตกเป็นสองส่วนค่ะส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยนะคะบอกว่าดีมันน่าช่วยแก้ปัญหารถติดได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือเขาก็อยากจะค้านก่อนเพราะวันนี้ขนส่งสาธารณะไทยไม่เอื้อควรทำขนส่งสาธารณะให้รองรับกับการใช้รถไฟฟ้าให้ทั่วถึงก่อนเพราะทุกวันนี้นั่งรถไฟฟ้าก็ต้องมาต่อรถอีกหรือบางส่วนบอกว่าเป็นการเพิ่มปัญหาให้กับประชาชนหากต้องใช้รถสาธารณะแค่ค่าวินเข้าซอยก็ร้อยกว่าบาทแล้วยังไม่นับรถต่ออื่นๆอีกนะคะถ้ามีรถไฟฟ้าทั่วกรุงเทพจะดีมากเลยแก้ปัญหารถติดบางส่วนบอกสนับสนุนค่ะแต่มันต้องเชื่อมต่อและราคาไม่แพงจนเกินไปซึ่งก็ไปสอดคล้องความเห็นของผู้ว่ากทมอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่และส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้ขัดแย้งแต่เราต้องมั่นใจว่าระบบขนส่งสาธารณะของเมืองไทยเนี่ยมันต้องดีเพียงพอแล้วไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าแต่หมายรวมถึงรถเมล์ทางเดินเท้าที่สะดวกแล้วก็เชื่อมต่อเป็นระบบด้วยซึ่งถ้าหากว่ามันทำได้จริงโอก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่ามันก็แก้ปัญหาหลายอย่างมันช่วยลดปัญหารถติดแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นควันมลพิษมีรายได้นะคะเข้ามาพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของพี่น้องกรุงเทพชั้นในก็จะดีมากยิ่งขึ้นแหละแต่ขนส่งสาธารณะของประเทศไทยวันนี้ดีเพียงพอแล้วหรือยังรัฐบาลอาจจะต้องแก้เรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยไปคิดในเรื่องของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดในอนาคตนั่นเองโอตั้งเป็นคำถามปลายเปิดและฝากคุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์บอกรัฐบาลหน่อยก็แล้วกันนะคะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยได้หรือถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะด้วยการกดไลค์และฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ